อันนี้ไงข้าง
อะไร
เรือ
ก็มาดิวะ
<laughs> หิวตีนวัยรุ่น
เดี๋ยวกูหักซ้ายเข้าระหว่างช่องแคบมะละกอกับมะละกา
quest เล่าดิ quest เป็นไง เราจะมาทำ quest ใช่ไหม
คิดว่าตามทันก็มาไอ้พวกหัวคุย
เรากล่อง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
แล้วกล่องเปล่าไปให้มันไหม
เจอ สปีดโบ๊ทเรือดิฟ
แล้วเราก็ต้องวนไปที่เกาะเดิมอะนะ
เราจอดเกาะไม่ได้แล้วจริงๆก็บอกเลยเราจอดไม่ได้แล้ว
เออ
มันตามว่ะ
มึงยังหวงเกาะอีกเหรอวะตอนเนี้ย
มันตาม
เฮ้ยไอ้เฮียลิงกูตกใจ
ลิงมึงกับชีวิตกูมึงเอาอะไรฮะเฮ้ย พอเถอะ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะเพื่อน
ปล่อยกูเถอะ
เหรอวะมันเปิดเราก่อนนะเว้ยมันเปิดหน้าแกงเราเนอะเว้ย
<laughs>
มึงยอมเหรอวะ
แม่งเปิดหน้าแกงไอ้สัส
มันตามว่ะ
มันเปิดหน้าแกงเรามึงยอมเหรอวะไอ้เหี้ย
เอ้ยกูขอลองขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดิ
ยอมหรอ
มันไม่ได้เหี้ยอะไรดอกเผื่อขึ้นไปดูข้างบนอ่ะ เออใส่ธงพันธมิตรไว้สวย เผื่ออยู่ดีๆมันแบบเป็นพันธมิตรเรา
เผื่อกลับใจเผื่อกลับใจ
มันตามมาเป็นขอพันธมิตรเปล่า
โอ้โห
โอ้โห
ยิงก่อนด้วยนะ
<laughs>
เฮ้ยขาหักเลย
ทักทาย
เดี๋ยวแค่ลิงเต้นลิงเต้นย้ำ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเนาะ แมวแมว โอ้เหมือนเพลงงานศพเลยสัส
มันตามมาวะ
ไม่มีเพลงคึกเขิมเลยเหรอ
เฮ้ยมันไม่ใส่ธงพันธมิตร
เออนี่
มึงก็ตามไม่เลิกสักที
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยตามจังเลย
เราวนเกาะแล้วตรงแล้วอะ
ได้แค่นี้เหรอวะ
<laughs>
You wanna fight
คำเฮียคำเฮีย
Catch me if you can วู้ฮู้ อ่อน ไงโอ้โห เจอสเต็ป
อ้าวหายไปแล้ว
เออ
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งสมมติ <laughs> มันกลับเรือแล้วอ้อมมา
เออ
เอาเรือ มาเจอกันอีกโอ้โห
จี
<laughs> มันอ้อมขวามือโผล่วับเข้ามา
เฮ้ยไม่ก็ทะลุเกาะมาเลยอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเรือบินเลยปะ โอ้อ่อน เหี้ยแค่นี้ก็ตามไม่ทันแล้ว เรามุ่งตรงสู่แกนไลน์เลยไป
นี่คือเกาะที่เราต้องลงปะวะไม่ใช่
เออว่ะ เราก็ให้มันเข้าทะเลแดงดิ ลากมันเข้าทะเลแดง
เฮ้ยแล้ว
เราก็กลับเรือวับ
มันวนยากด้วยเอ้ย
เฮ้ย กลับวนจริงเหรอน่ะ
วนจริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริงมันหมุนเฉยๆเว้ย
ได้แค่นี้เหรอวะ
ลิงแม่งเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมุนมาหาเรา
ใช่อะ
โอ
โอ้ my god
้ โอ้มึงไม่เลิกจริงๆนะ
มันหมุนไม่ทันมันหมุนไม่ทันเรือใหญ่หมุนช้าเรือใหญ่หมุนช้า เราไปไกลก่อนนะไอ้เหี้ยมึงเข้าใจป่ะว่าฆาตกรแบบ เหมือนแบบเล่น Nurse แล้วแบบติดแห่แต่เราวิ่งฉีกไปแล้วอ่ะ ประมาณนั้นเลย
มันติดแบบโดนนะ
เราวิ่งฉีกอะเพื่อนปั่นไฟประมาณ5 เครื่องตอนนี้รอเครื่องเพื่อนปั่นไฟอยู่ ตอนเนี้ย
เดี๋ยวฆาตกรมันจะมา
ให้ไปกูเลิกตามแล้วกูหมดแบบ passion ที่จะตามแล้วอะคือถ้าอยากแบบ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ยมันมาว่ะ
คือมึงอยากได้อะไรวะมึงบอกดิเพื่อน คืออยากได้อะไรอะ
มีปะเนี่ย
อยากให้
เย้ย
มันอยากได้อันนี้เปล่า
นี่รูบี้ไงรูบี้
มีกุญแจกระโหลกเลยนะเว้ยที่มันหาที่ไหนไม่ได้ในโลกใบเนี้ยเฮ้ย
อะไรโอ้โหขาเข้น
โอ
โอ้ my god you on the fly
้ย fucking thank you
you on the fly you on the fly oh my
Fuck you
อย่างน้อยคาเก้นก็ช่วย <laughs> โอ้ย
<laughs>
เฮ้ยทำไม
thank you so เอ้าอยู่ดีโผล่ขึ้นมาเฉยเลย
โอ้ my fucking god
มึงไม่ตามมาละทีเนี้ยไอเด็กเป็ด
เฮ้ยทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ
ยิงที่ปากยิงที่ปากปากที่มันดูดยิงยิง
อ่า
ยิงอยู่
ปากไหนดูดมันจะเริ่มดูดก่อนเว้ยถ้ามันไอเนี่ยขึ้นมาเรายิงไปที่ปากเลยปากที่มันดูดมาดูแล้ว
หยุด
ถ้ามัน
ทำไมยิงไม่โดนอ่ะ
เอาหนวดมารัดยิงหนวดที่มันรัดก่อน
มันตามมาว่ะเฮ้ย
ใช่
เออ สปิริตมึงแรงกล้าดี
มันหลุดก่อนเว้ยกูว่าเราน่าจะแตกเพราะไอ้เฮียเนี่ย ไม่เอาเพราะเรือหรอก
เฮ้ยกูซ่อมเรือก่อนนะ Help me someone อุ้ยอุ้ยโอ้โหเรือทวิต
ไอซีไปไหนแล้ววะ
เนี่ยมันโดนโยนมาไกลเกิน
วิดน้ำอยู่วิดน้ำอยู่
ปากที่มันอ้ายิงไปเลย เอาหนวดที่มันรัดเรือก่อนเว้ยตอนเนี้ย
กูซ่อมเรืออยู่กูซ่อมเรืออยู่
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้เออซ่อมไปซ่อมไปซ่อมไปกูยิงหนวดที่มันรัดเรือให้
เจอเคน วิ่งสองเวลา
อย่าร้องไอเวนอย่าร้องไอเวน
ครั้งแรกเจออะไร
ร้องเหรอวะ
ครั้งแรกออกเรือไม่ถึงครึ่ง
ต้องเรือไป
ครั้งแรกเหรอวะ
ชั่วโมง อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำขึ้นเร็วมากพี่ป๋องพี่ป๋อง อุ้ย
หนวดที่มันรัดเรือหนวดที่มันรัดเรือ
มันรัดอยู่มันรัดอยู่ฟันหน่อย
มันเกยตื้นมาแล้วหนวดเกยตื้นหนวดเกยตื้นแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โห โอ้โอ้โอ้
เอานี้ก่อนที่มันอยู่บนเรือเนี่ยเออไอซีลูกซองซีต้องลูกซองเพื่อน
โอ้ยกูโดนนี่ละ
โอ้กูเมาเรือ
โอ้โหทำไมมันกระเด็นเรื่อยๆเลยวะ
โอ้
เฮ้ยอะไรวะ ทำไมมันแรงจังอะ
ว่าเรายอมเถอะ
แตก
เดี๋ยวเพิ่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเหรอไม่ชอบเลยอะไรแบบเนี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์
ยอม
โคตรเบื่อ
ยอมไฟ
นี่อะไรวะเนี่ย
รีบเกิดแล้ว
เฮ้ย
อะไร
กูโดนพิษงูว่ะกูได้ตะเกียงไฟสีม่วง
ไม่ก็
กูคิดว่าอะไร
ว้าวเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับสถานการณ์ตอนนี้พิษงูเป็นไฟที่สวยเกิน
อืม
ได้หาเรือที่นั่นก็จอดรอแล้วด้วยนะไอ้สัตว์เหมือนมึงควรจะไฟท์อะไอ้สัตว์
ได้แก้ไฟ
คือมึงอยากจะไฟท์นักเหรอวะ
เออหลุดคาเคนได้นี่มันต่อแน่กู
เหี้ยแม่งซ้ำเกิน อยากมีปัญหานักเหรอวะเฮ้ยหน่วยมันเริ่มลง มึงจะจอดรออะไรกันวะมึงก็มาช่วยกันดิ
เริ่มได้แล้ว
เฟเฟเฟเรือโอเคแล้ว
เอ้ยอย่าอะไรล่ะเอ้ยอย่าเฉย
ยิงด้วยที่บ้านเรือ ซ้ำคนหนึ่ง
ได้ครับ
ไอ้ซีไปซ่อมซีไปซ่อมซีไปซ่อมเดี๋ยวกูยิงให้
เรือตรงไหนวะ
เอ้ยนี่นี่ โอ้ยใครปาไฟเนี่ย
มันบุกเรือเรา
โอ้
โอ้โห
ออนเดอะไฟจริง
ขอบใจ
มันเอาสมอลง
โอ้กูยอม อย่างนี้ไม่ไหว
โอริซอน4788กูจำชื่อมึงใส่แบ็คลิสต์ไว้เลยเฮีย กูจำชื่อมึงใส่บัญชีหนังหมาไว้เลย
คือแบบ
เฮ้ยไอเจมส์กูทุบ
What are you doing man
กู ทุบแล้ว
โอเคขอบคุณเพื่อน
มันบอกว่าอะไรวะ
มันบอกว่าระเบิดเรือมึงไง
ใช่เหรอทำไมกูไม่ได้ยินที่มันพูดวะ
มันพูดเป็นภาษาไทยเลย
ไม่คือทำทอเทลอยู่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาช่วยวินน้ำหน่อยไม่ไหวแล้ว
เขาเป็นคนไทย
เอ้ยทำไมกูไม่ได้ยินที่มันพูดวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยไม้หมด โอ้ยไม้จะหมด
ใครสั่งน้ำใส่หน้ากูเนี่ย
เราก็ไปเรียกร้องอะไรไม่ได้ด้วยไอ้นี่แม่งเกมโจรสลัดไอ้สัส
เรียกว่าไม่ได้อยู่แล้วมันอยู่ที่ชะตากรรมเรา
ก็คือออก
พวกมึงอะคนบาปเห็นปะ
เรือ ก็คือออกเรือไม่ถึงนาทีอะคาเคนแล้ว
เฮ้ยมาขับเรือมาใกล้เราแล้วเว้ย
ว้าวนี่ จะทำให้สองรอบ
คือจะมาช่วยเราแหละ
มากระทืบ มาช่วยคาเคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาเคนไปเหรอ
เฮ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ใกล้แล้ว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  หานวด หาหนวด โอ้โห
ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยกันหน่อยได้ไหม
เออเดี๋ยวให้ดูบี้บอกเลย
กูได้ยินเสียงมึงนะเว้ยแต่กูไม่ได้ยินเสียงพวกมันวะ
มึงต้องเปิดเว้ย
ตรงๆปะ เปิดอะไรวะอันไหนวะ
Audio อะ ไปที่ Audio อะ Setting Audio Setting ใช่ป่ะแล้วมันจะมีนี่อยู่ Player Chat Indicator อะเปิดไว้
เปิดนะเว้ย
เหรอ
เออ
แล้ว Proximity Chat อะปรับเป็นอะไร
โอ้ย
ซ่อมไปซ่อมไป
Direct Channel
เออเดี๋ยวค่อยดูก็ได้วะไม่รู้วะ
เฮ้ย มันยิงมันยิง
เฮ้ย เอ้ย
โอ้โหมันยิงเรา มันส่งคนมาเว้ยเดี๋ยวกูเคลียร์ให้คนอะ
อันไหนกูซ่อมเรือก่อน
แต่แป๊บนึงกูขอยิงหนวดก่อน
ซ่อมไปซ่อมไปซ่อมไปเรือซ่อมไป
เฮ้ยซีวินน้ำหน่อยซีวินน้ำหน่อยไม่ไหว
ได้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 
ไอ้เหี้ยจมน้ำอีก
โอ้ย
มันบุกเรือเรา
โอ้ย แม่ง on the fight จริงๆ แล้วก็เป็นเวียงซี
โกรธเลยอ่ะกูโทรไปด่าเลยอ่ะ
เฮ้ยขาเส้นใกล้แล้วโหใส่ที่ใกล้กว่า
โอ้ยมันใส่เชนช็อต
เออ
ยังชอบเลย
กูโดนอะไรวะเนี่ย
พิษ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 
ทำไมเจ็บตลอดเวลา
พิษงูพิษงู
เฮ้ยหนวดหนวดหนวด
ต้องยิงหนวดที่รัดก่อนเว้ย
แล้วมันหายเมื่อไหร่อ่ะแล้วหายเมื่อไหร่อ่ะพิษงูอ่ะ
มันต้องยิงมันต้องเอาหนวดออกก่อนเว้ยหรือว่ามันดูดอยู่วะไอ้เหี้ย
ไปฟันตรงหนวดเลยไปฟันหนวดที่มันรัดเรือ
โอ้ยเดี๋ยวจะตายหายอยู่แล้ว
Someone
อ๋อมันดูดเว้ยซีไอหนวดที่มันดูดอะนั่นแหละมันเป็นพิษเอ้ยมันขึ้นเรือมาแล้ว
help การเลย ซ่อมเรืออยู่
โหมันขึ้นแล้วก็กระโดดลงไอ้เหี้ยเป็นไง
เฮ้ยโอ้โหไม้ไม่พอเนี่ยหมดแล้ว
กล่องอื่นไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว หมดเกลี้ยงเลยโอ้ย
เสากระโดงพังมั้น่ะ
มันอยู่ในเรือมันอยู่ในเรือมันยิงกู
มึงอยากได้อะไรมึงอยากได้อะไรมึงเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยครับพี่